กฐินสามัคคีขบวนนี้มาจากบ้านไกล มีจนคละปนกันไปทุกคนตั้งใจว่าจะมาร่วมบุญ งานนี้ใครเป็นคนจัดเขาเหมารถบัสช่วยสนับสนุน หญิงชายยิ้มกันเริงร่าเสียงโห่เสียงฮา นายทุนแล้วก็เป็นเศรษฐีเงินเขามีเขาใช้เงิน ไม่มีไปใส่กระเป๋าเขาชวนพวกเรา มารวมทำบุญ จริงๆ กฐินสามัคคีขบวนนี้มาจากบ้านไกล มีจนคละปนกันไปทุกคนตั้งใจว่าจะมาร่วมบุญ บางคนมั่งมีเงินทองไม่เคยเลี้ยวมองเรื่องบาปเรื่องบุญ เห็นพระยังไม่ยกมือไหว้นึกว่าตัวเป็นใหญ่ก็ตามใจของ คนจนและเป็นคนตามต้อยมีน้อยทำน้อยช่วยสมทบทุน บางคนละแหมช่างดีจัดบ้านอยู่ข้างวัดยังไม่หัดทำบุญ ไม่ทำจริงๆ จริงๆ
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
กฐินสามัคคีขบวนนี้มาจากบ้านไกล มีจนคละปนกันไปทุกคนตั้งใจว่าจะมาร่วม บางคนมั่งมีเงินทองไม่เคยเลี้ยวมองเรื่องบาปเรื่องบุญ เห็นพระยังไม่ยกมือไหว้นึกว่าตัวเป็นใหญ่ก็ตามใจของ คนจนและเป็นคนต่ำต้อยมีน้อยทำน้อยช่วยสมทบทุน บางคนแหมช่างดีจัดบ้านอยู่ข้างวัดยังไม่หัดทำบุญ จริงๆไม่ทำจริงๆ กฐินสามัคคีขบวนนี้มาจากบ้านไกล มีจนคละปนกันไปทุกคนตั้งใจว่าจะมาร่วมบุญ กฐินสามัคคีขบวนนี้มาจากบ้านไกล มีจนคละปนกันไปทุกคนตั้งใจว่าจะมาร่วมบุญ งานนี้ใครเป็นคนจัดเขาเหมารถบัสช่วยสนับสนุน หญิงชายยิ้มกันเริงร่าเสียงโห่เสียงฮามองหน้านายทุน นายทุนแล้วก็เป็นเศรษฐีเงินเขามีเขาใช้เงินหมุน ไม่หมุนไปใส่กระเป๋าเขาชวนพวกเรามาร่วมทำบุญ จริงๆ กฐินสามัคคีขบวนนี้มาจากบ้านไกล มีจนคละปนกันไปทุกคนตั้งใจว่าจะมาร่วม
ใช่มันร้อนจริง
บางคนมั่งมีเงินทองไม่เคยเลี้ยวมองเรื่องบาปเรื่องบุญ เห็นพระยังไม่ยกมือไหว้นึกว่าตัวเป็นใหญ่ก็ตามใจของคุณ
รอก่อนรอก่อน รอก่อน
คนจนและเป็นคนตามต้อยมีน้อยทำน้อยช่วยสมทบทุน บางคนละแหมช่างดีจัดบ้านอยู่ข้างวัดยังไม่หัดทำบุญ ไม่ทำจริงๆ จริงๆ กฐินสามัคคีขบวนนี้มาจากบ้านไกล มีจนคละปนกันไปทุกคนตั้งใจว่าจะมาร่วม บางคนมั่งมีเงินทองไม่เคยเลี้ยวมองเรื่องบาป